สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ 29 พฤษภาคม 67 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของ วันที่ 29 นะครับเรามาสรุปผลนะครับ ของวันที่ 27 ก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 4 และ 5 สูตรฟันไปที่ 5 นะครับแล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้นะครับ ผล 8 5 3 9 8 นะครับก็เข้ามาที่ 5 หลัก 10 บนนะครับ มาตัวนี้ตัวฟันนะครับแล้วก็ตัวชนกับเด่น 3 ตัวนะครับก็ มาเป็นวิ่งรูด 5 บนนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ รับกันไป 1 เด้งนะครับ สำหรับเจาะ 2 ตัว 3 ตัวนะครับในส่วนของเจาะ 2 ตัว 3 ตัวถือว่าพลาดไปนะครับในส่วนของชุด2 3 ตัวนะครับก็พลาดไปแค่หลักเดียวนะครับที่ผมให้ไว้ 3 5 6 นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เช่นเดียวกันนะครับที่ผมให้เน้นไว้ที่ 5056 ก็พลาดไปสำหรับชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 หลัก 10 บนนะครับมาตัวเน้นตัวฟันตัวชนนะครับกับเด่น 2 ตัวนะครับแล้วก็ 8 หลักร้อยบนหลักหน่วยล่างนะครับก็มา 2 ตัวนะครับมาทั้ง 5 แล้วก็ 8สำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของ ลาวพัฒนาสุหลักนะครับก็ถือว่ายังเดินต่อนะครับถึงแม้จะเข้าแค่วิ่งรูดบนนะครับแต่ก็คือมาตัวเน้นตัวฟันนะครับอย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับว่า เด่น 2 ตัวนะครับ ก่อนการนำไปใช้นะครับให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูด 19 ประตูก่อนนะครับแล้วก็มาเจาะ 2 ตัว 3 ตัวนะครับ โอกาส ความเสี่ยงนะครับมันก็จะน้อยนะครับ ในกรณีที่ นำไปใช้เป็นวิ่งรูดนะครับโอกาส ที่จะถูกมันก็มากนะครับถ้าเล่นเฉพาะเจาะมันก็จะโอกาสเสี่ยงมันก็จะมาก โอกาสที่จะ ผิดนะครับมันก็มีมากนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ 0 แล้วก็ 7 สูตรฟันไปที่ 0 ผล 8 5 3 9 8 นะครับในส่วนของเด่น 2 ตัวของสูตรใหม่ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ แต่ในส่วนสูตรหลักเราก็ถือว่ายังเดินต่อนะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับของเราเดินต่อเป็นงวดที่ 17 ติดต่อกันนะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าไม่ 17 ก็ 18 งวดติดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับแล้วก็เจาะ 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับ แนวทางของวันที่ 29 นะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็ต้องให้คำเตือนกันเช่นเดิมนะครับว่าแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับยังไงนำไปใช้กันอย่างมีสติแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 4 และก็5นะครับ ตามสูตรนะครับสูตรฟันไปที่5 ชุดคู่ 4 นะครับ ก็จะมี 41 43 44 46 แล้วก็ 48 นะครับชุดคู่ 5 ก็จะมี 51 53 54 56 แล้วก็ 58 ชุด 3 ตัวนะครับ สูตรคำนวณได้ที่ 354 456 และก็ 754 สำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 8 1 และก็ 4 นะครับ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับชุด 2 ตัวสูตรฟันไปที่ 54 และก็ 56 ชุดคู่ 4 ก็จะเป็น 44 แล้วก็ 46 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับสูตรฟันไปที่ 354 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ4 และก็ 5 นะครับมาชนกับเด่น2มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับมาชนกันที่ 4 นะครับ ตัวชนนะครับไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับย้ำให้นำไปใช้ทั้ง 2 ตัวไว้ก่อนนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ในส่วน ตัวเน้นนะครับตัวเน้นของ เด่น 2 ตัวนะครับจริงๆก็ค่อนข้างที่จะเลือกยากนะครับเพราะว่า ในสูตรย่อยนะครับชนใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าจะเน้นจริงๆนะครับผมให้เน้นไปที่ 5 ตามสูตรฟันแล้วกันนะครับ เพราะว่า 5 นะครับในสูตรย่อยนะครับในหลายๆสูตรนะครับจะมีมากกว่า 4 เล็กน้อยนะครับ ก็จริงๆส่วนตัวผมก็ชอบทั้ง 2 ตัวนะครับแต่ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่ 5 ตามตัวฟันแล้วกันนะครับ และก็รองไปที่ 4 นะครับย้ำนะครับว่า ให้นำไปใช้ทั้ง 2 ตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมา ทั้ง 2 ตัวนะครับถ้าดูจากในหลายๆสูตรนะครับยังไงนำไปวิ่งรูดทั้ง 4 และ 5 ไว้ก่อนแล้วกันแต่ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่วิ่งรูด 5 รองไปที่ 4 นะครับ และก็ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ 50% นะครับสำหรับสาย ใครที่ชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับตามสูตรคำนวณยังให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับ สำหรับชุด 2 ตัวผมให้เน้นไปที่ 54 และก็ 56 ให้เน้น 2 ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่ 44 46 ก็ย้ำนะครับว่าชุด 4 ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดนะครับเพราะว่า มีโอกาสที่จะมาทั้ง 4 ชุดนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับสูตรฟันไปที่ 54 นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบชุดนี้นะครับตามสูตรฟันเม็ดเดียวนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นชุด 2 ตัวมากที่สุดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าทั้ง 4 และก็ 5 นะครับถ้าดูจากในหลายๆสูตรนะครับก็ชนใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาทั้งคู่นะครับแล้วก็ 4 มาชนกับเด่น 3 ตัวด้วยนะครับ ก็ชุดนี้ 54 นะครับก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่ 2 ตัวนะครับ และก็รองไปที่ 56 44 46 นะครับก็ย้ำนะครับว่าให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดไว้ก่อนนะครับ นอกเหนือจาก 4 ชุดหลักนะครับก็ให้ระวังชุด 48 แล้วก็ 58 ไว้ด้วยนะครับ ให้ระวัง 2 ชุดนี้นะครับ ระวัง 2 ชุดนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ 48 58 เพราะว่า เลขกำลังวันนะครับ ของวันพุธนะครับ เลขกำลังวันนะครับจะมี 589 นะครับถ้าจับคู่ก็จะได้ 45 48 49 นะครับถ้านำตัวเด่นมาจับนะครับก็จะได้ 55 58 แล้วก็ 59 นะครับ 45 48 55 58 นะครับก็จะมีอยู่ในชุด เจาะ 2 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีแค่ 49 59 นะครับที่ไม่มีในชุดเจาะ 2 ตัวนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ จะอยู่ในชุดเลขกำลังวันนะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบ 4858 หรือ 4959 นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครพอมีกำลังก็นำไปใช้เป็นตัวกันได้นะครับแต่ถ้าจะเน้นก็เน้นตาม สูตรฟันนะครับ4ชุดหลักไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่ 48 49 58 59 ตามเลขกำลังวันนะครับ ส่วนตัวก็ค่อนข้าง ที่จะกลัวนะครับที่ตัวจับคู่นะครับ8กับ9นะครับเพราะว่าถ้าดูจาก ในแนวทางนะครับมีโอกาสที่จะมานะครับตัวจับคู่กับเด่น2ตัวนะครับ8กับ9เลขกำลังวันนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับถ้าไม่ชอบก็ นำชุดที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับก็ให้เน้นตามสูตรฟันนะครับ3 5 4นะครับ ให้เน้นชุดนี้นะครับทั้ง3ทั้ง5ทั้ง4นะครับในสูตรย่อย มีชนกันทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมา เป็นชุด3ตัวมากที่สุดนะครับ ชุดรองนะครับให้รองไปที่4 5 6และก็รองไปที่7 5 4นะครับย้ำนะครับว่าชุด3ตัวให้นำไปใช้ทั้ง3ชุดนะครับ เพราะว่าทั้ง3ชุดมีโอกาสมาทั้งหมดนะครับถ้าดูจากในแนวทางของสูตรย่อยนะครับส่วนตัวผมน่าจะนำไปใช้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าชอบทั้ง3ชุดนะครับก็ทิ้งไม่ได้นะครับก็ยังไงก็ต้อง นำไปใช้เป็นตัวกันไว้นะครับ ก็เน้นไปที่3 5 4รองไปที่4 5 6และก็รองไปที่7 5 4นะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่4นะครับ ตามตัวชนกระเด่น2ตัวนะครับและก็รองไปที่8รองไปที่1ตามลำดับนะครับ ก็มีโอกาส ตัวที่จะมีโอกาสมามากที่สุดนะครับถ้าดูจากสูตรย่อยนะครับก็จะมี4แล้วก็8นะครับแล้วก็รองไปที่1สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็อย่างที่บอกว่าเด่น3ตัวก็ ให้ดูควบคู่นะครับเป็นตัวจับคู่กับเด่น2ตัวนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอจะทราบดีนะครับว่าเดิน มาเกือบทุกงวดนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ ก็มองข้ามผ่านไม่ได้นะครับยังไงก็ดูให้มีติดในชุด2ตัวไว้นะครับ ก็สำหรับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับเน้นวิ่งรูด5รอง4นะครับแล้วก็ชุดเม็ดเดียวนะครับ54รองไปที่56 44 46และก็ชุดรองนอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับก็จะมี48 49 58 59นะครับก็จะเป็นคู่ของเลขกำลังวันนะครับ ส่วนตัวก็กลัวที่จะมานะครับก็เลยให้เป็นตัวคู่2ตัวเป็นตัวกันไว้ด้วยนะครับ ชุด3ตัวนะครับก็เน้นไปที่354รองไปที่456และก็รองไปที่754เด่น3ตัวมา1 2ตัวเน้น ไปที่4รองไปที่8และก็รองไปที่1ตามลำดับนะครับก็หวังว่าแนวทางของ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นงวดที่18ติดต่อกันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเดินติดต่อกันมา ยาวนานนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่าแนวทางเราจะเดินต่อหรือเปล่านะครับก็ย้ำเสมอว่าให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูด19ประตูก่อนนะครับแล้วก็มาเจาะ2ตัว3ตัวตามที่ ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเรามาดูแนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่กันต่อนะครับเด่น2ตัวนะครับ สูตรคำนวณได้ที่2และก็5สูตรฟันไปที่2คู่3ตัว2ตัวนะครับก็นำเด่น2สูตรนะครับสูตรหลัก4กับ5แล้วก็สูตรใหม่2กับ5มาจับวินกันนะครับ คู่3ตัวนะครับก็จะได้4 5 2 4 5 5และก็5 2 5คู่2ตัวนะครับจะได้4 2 4 5 5 2และก็55นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ สูตรให้เน้นไปที่4 5 2และก็4 2และก็45นะครับ52นะครับไม่ใช่45ก็ให้ไว้3ชุดเช่นเดิมนะครับ42และก็52และก็452นะครับ สำหรับ2และก็5นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเน้นนะครับ ผมให้เน้นไปที่5นะครับ เพราะว่า5นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตจะมาชนกับ เด่น2ตัวสุดหลักนะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับให้เน้นไปที่5รองไปที่2นะครับ สำหรับคู่3ตัว2ตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันนะครับ4 5 2นะครับแล้วก็4 2 5 2เช่นเดิมนะครับ และก็ในส่วนของเลขเบิ้ลเลขหามนะครับชุด3ตัวนะครับ4 5 5แล้วก็5 2 5นะครับยังไงเพื่อนๆนำไป ใช้เป็นตัวกันไว้ด้วยนะครับเพราะ ถ้าดูในแนวทางนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นเลขเบิ้ลเลขหามได้นะครับก็ให้นำไปใช้เป็นตัวรองตัวกันไว้นะครับสำหรับ4 5 5 5 2 5นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะครับ 4 5 นะครับถึงแม้ว่าสูตรจะไม่ได้ฟันนะครับฟันเป็นตัวเน้นในชุดคู่จับวินนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ จะมาชนกับเด่น2ตัวสูตรหลักแล้วก็เป็นชุดเม็ดเดียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับ สำหรับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับในส่วนของ ชุดเลขเบิ้ลนะครับ55นะครับก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของ3ชุดนะครับยังไงนำไปใช้เป็นตัวกันไว้ก่อนนะครับแต่อยู่ที่กำลังเพื่อนๆสมาชิกนะครับถ้า ชอบตัวไหนนะครับนอกเหนือจากที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบตามนะครับก็เลือกนำชุด รองไปใช้ได้นะครับก็ย้ำเสมอว่ามีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะครับ ทุกชุดนะครับที่ผมคัดมาให้นะครับก็ย้ำ เสมอนะครับแล้วก็ย้ำทุกคลิปนะครับว่ามีโอกาสมาทั้งหมดนะครับตามที่สูตรฟันแล้วก็ ที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองได้นะครับอันนี้ผมย้ำเสมอนะครับยังไงเพื่อนๆชอบ นอกเหนือจากนี้ก็นำไปพิจารณาได้นะครับแต่ในส่วนของ ตัวเด่นนะครับ เด่น2ตัวนะครับมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถาม สำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับอาจจะไม่ทราบว่ามี2สูตรนะครับ จะเน้นสูตรไหนนะครับ ก็ผม ก็ขอแจ้งไว้นะตรงนี้นะครับในส่วนของเด่น2ตัวนะครับให้เน้นไปที่สูตรหลักไว้นะครับเด่น2ตัวเจาะ2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับให้เน้นไว้ที่สูตรหลักนะครับ ในส่วนของเด่น3ตัวมา1 2ตัวแล้วก็เด่นสูตรใหม่นะครับให้ดูควบคู่เป็นตัวจับคู่2ตัว และก็3ตัวกับสูตรหลักนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครจะเน้นวิ่งรูดครับเน้นไปที่2ตัวสูตรหลัก ที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตาม ประจำนะครับจะทราบดีว่าเด่น2ตัวสูตรหลักนะครับ ค่อนข้างที่จะเดินมาเกือบทุกงวดนะครับเต็มที่ก็ถ้าพลาดนะครับก็จะพลาดแค่งวด2งวดนะครับแล้วก็จะกลับมาเดินต่อนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอจะทราบดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้งลาวพัฒนาสูตรหลักและก็สูตรใหม่นะครับก็หวังว่าแนวทางของเรานะครับ จะเดินต่อเป็นงวดที่ 18 ติดต่อกันนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นนะครับในแนวทางเช่นเดิมนะครับถ้าดูจากในแนวทางก็มีโอกาสนะครับ ที่จะมาทั้ง4และก็5สำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าแนวทางนะครับที่นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามนะครับสำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ